โอเคนะครับคุณครูเริ่มการบันทึกแล้วนะครับ ใบงานที่คุณครูส่งให้เป็นใบแรกนะครับเดี๋ยวคุณครูจะเปิดขึ้นมาให้หนูดูนะ และฟังอธิบายไปด้วยด้วยกัน อ่ะใบงานนี้นะครับเห็นไหมครับ คุณครูอธิบายอันแรกก่อน ให้ดูบนหัวมุม นี่นะครับ นี่คือ เครื่องหมายชาร์ป ฟังดีๆนะ นี่คือเครื่องหมายชาร์ป เครื่องหมายชาร์ปทำหน้าที่อะไร เครื่องหมายชาร์ปทำหน้าที่ทำให้เสียงนั้น สูงขึ้นครึ่งเสียง ฟังดีๆนะ เครื่องหมายชาร์ป ทำให้เสียง สูงขึ้นครึ่งเสียง อ่ะต่อไป เครื่องหมาย B เล็กแต่จริงๆแล้วมันเรียกว่าแฟลตนะ แฟลต ทำให้เสียง ต่ำลง ครึ่งเสียง แยกให้ออกนะครับชาร์ปทำให้เสียงสูงขึ้น ครึ่งเสียง แต่พอเป็นแฟลตเนี่ย ทำให้เสียง ต่ำลง ครึ่งเสียง อ่ะเสร็จแล้วมาดูตัวนี้มุมขวามุมขวานะครับ นี่เรียกว่า natural natural มีหน้าที่คือทำให้เสียงนั้น กลับเป็นเหมือนเดิมเท่าเดิม คงสภาพเสียงเดิม นะคุณครูให้เขียนคำว่าเท่าเดิมก็คือให้กลับมา สมมุติว่าเขาโดน sharp ไป ขึ้นไปครึ่งเสียงเขาก็จะลงมาเท่าเดิม เขาโดนแฟลตต่ำลงไปครึ่งเสียง เขาก็จะกลับมาเท่าเดิม นะ เห็นไหมครับบันไดเสียงขึ้น และลง มันก็มาจาก ส่วนประกอบด้วยคือ sharp flat natural ทำให้เท่าเดิม นะทวนใหม่นะ อันแรก เครื่องหมาย sharp สี่เหลี่ยมตรงเนี้ย หมายถึง sharp ทำให้เสียงสูงขึ้น ครึ่งเสียง ต่อไป อันหนึ่งเครื่องหมายแฟลต ทำให้เสียงต่ำลงครึ่งเสียง ต่อไป อันนี้ natural natural มีหน้าที่ทำให้เสียงนั้นกลับสู่สภาพเดิม นะ อ่ะอันนี้คือรู้เครื่องหมาย sharp flat natural และสาม สามตัวนี้ ต่อไปคราวนี้หนูมารู้ตรงนี้ มาได้เสียง ก่อนที่หนูจะมารู้ว่า C D E F G A B C จุดสูง ตัวนี้ C คือโด นะเราต้องเข้าใจก่อนนะว่า C มาจากโด D มาจาก เร E มาจากมี F มาจากฟา G มาจากซอน A มาจากลา B มาจาก T C จุดสูงก็คือตัวเดียวกับตัว C ตัวนี้ นี่เรียกว่า C ต่ำหรือโดต่ำ อันนี้ C จุดสูงเรียกว่าโดสูง นี่คือเสียงเดียวกัน เห็นไหมครับ นะ นี่คือเสียงเดียวกัน แต่ อันนี้สูงกว่า นะ นี่คือสูงกว่า ส่วนตัวนี้ ต่ำกว่า อ่ะ เครื่องหมายตรงนี้หมายถึงอะไร หมายถึง หนึ่งเสียง เห็นไหมครับ อันนี้มานี่ หนึ่งเสียง แต่นี่แค่ครึ่งเสียงจะเป็นขีดๆอย่างนี้ ครึ่งเสียง นะ สรุปแล้วมีกับฟา เป็นครึ่งเสียง ทีกับโด เป็นครึ่งเสียง ซึ่งถ้าดูในตำแหน่งของมัน ดูนะครับ นี่อยู่ที่สาม กับสี่ถ้าเรานับจากข้างต้นนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหมครับ สามกับสี่จะต้องเป็นครึ่งเสียงกัน นี่เจ็ด แปด ที่เหลือเรียงตามมาเลย ห้า หก เจ็ด นะครับ ตำแหน่งที่สาม สี่ กับเจ็ด แปด จะเป็นครึ่งเสียงธรรมชาติ แต่ทีนี้ ทำไมถึงมี sharp flat มาเกี่ยวข้อง ถ้าดูถ้าหนูดูในริมของคีย์บอร์ดที่เรียนไปคราวที่แล้ว มันจะมีสีดำสองอัน ระหว่าง โดกับเรหรือ C กับ D เนี่ย แล้วก็ E D กับ E ก็คือ มันจะมีถ้าไปทางนี้ นะ ไปทางนี้แปลว่าเสียงนั้นสูงขึ้น ถ้ามาทางนี้ เสียงต่ำลง เห็นไหมครับ คุณครูจะพูดถึงไอ้สีดำข้างบนนั่นแหละของคีย์บอร์ด ว่าขาขึ้น มันเรียกว่าอะไร ขาลง มันเรียกว่าอะไร C มาหา D C มาหา D มันขึ้นไปแค่ครึ่งเดียว เรียกว่า C sharp เห็นไหมครับว่าตัวนี้จะไปหา D C จะไปหา D เรียกขึ้นไปข้างบนแค่ C sharp แล้วก็มา D ปกติ D จะ มันก็จะเรียกว่า D sharp นะเดี๋ยวคุณครูให้ดูอีกภาพหนึ่ง ครูให้ดูอีกภาพหนึ่งนะครับ เพราะคุณครูส่งมาในไลน์แล้ว เดี๋ยวครูเซฟเข้ามาให้ อ่ะคุณครูไปแชร์หน้าจอไปที่เมื่อกี้อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะอันนี้คืออันแรกที่ให้ดูไปนะครับ งั้นหนูมาดูอันนี้ เห็นไหมครับว่าที่คุณครูพูดไปเมื่อกี้ ที่ว่าขาขึ้น ขึ้นไปเห็นไหม ตรงนี้ จะต้องเป็น C sharp นะในวงกลมนะ แล้วพอมาทางนี้ปุ๊บ มันก็เป็น D ปกติ ซึ่ง เขาบอกแล้วว่าตัวนี้เป็นหนึ่งเสียงเต็ม แต่มันมีครึ่ง มีครึ่งหนึ่งก็คือ C sharp ขึ้นไปแค่ครึ่งเดียว ส่วน D ไปหา E มันสามารถขึ้นไปได้ครึ่งหนึ่ง ก็เป็น D อะไร D sharp เห็นไหมครับ นี่คือสีดำสองอันที่อยู่ระหว่าง โด เร มี หรือ C D E นั่นแหละ นี่คือเสียงของมัน ส่วนต่อไป มีกับฟาหรือ E กับ F เนี่ย B C เนี่ย ไม่ต้องพูดถึงมัน เพราะว่าอะไรมันเป็นเครื่องเสียงของมันอยู่แล้ว ไม่มีตัวดำตรงกลาง อ่ะ ส่วนดีสีดำสามอัน บนริ้วนิ้วริมนิ้วเปียโน หรือคีย์บอร์ดนะครับ นี่ขึ้นไป แค่ครึ่งเดียว นะ F ขึ้นไปครึ่งเดียวก็เป็น F sharp เห็นไหมถ้าขึ้นไปเราเรียก sharp หมดเลย ส่วนตัวนี้ G ก็เป็น G sharp เห็นไหมครับ ต่อไป A ก็เป็น A sharp นี่คือสีดำสามอัน ด้านขวา ชุด C D E ก็คือเป็นสีดำสองอัน เห็นไหมครับ จะเป็น C sharp กับ D sharp นี่คือชื่อเรียกของมันเลย เราไปเปลี่ยนมันไม่ได้เพราะมันกำหนดไว้หมดแล้ว ส่วนอีกชุดหนึ่งคือ F G A B C สูงตรงนี้ B C มันครึ่งเสียงธรรมชาติอยู่แล้ว ตรงนี้จะต้องเป็น F ขึ้นไป F sharp ลงมาหา G ขึ้นไป G sharp นะครับ แล้วก็ A ก็เป็น A sharp ถึงจะมา B ทีนี้ขาลง เมื่อกี้คือขาขึ้นนะ จดทันไหมเอ่ย ขาขึ้นนะครับ ขาลง C ล่ะ เราอยู่ที่นี่นะ C แล้วนะครับ คุณครูลบตรงนี้ก่อน นี่คือปกติของมัน C กลับมา B พอเราขาลงมาปุ๊บ เมื่อกี้ มันขึ้น คราวนี้ขาลง B ก็ต้องกลายเป็น B flat sharp ไม่ได้นะ เพราะเราไม่ได้ขึ้นนะ นี่เรากำลังลงนะ ลงมาหา A พอมาถึงนี้ปุ๊บ เราจะหาซอน จะมาหา G เราต้องเรียกว่า A flat แล้วก็ลงมาหา G G มาถึงนี้ปุ๊บ ก็ต้องเรียกว่า G flat เห็นไหมครับ นี่คือชุดสีดำสามอันขาลง ลงมานี่เลย อ่ะ มาเจอ E F แล้ว F F แล้วก็ E E ลงมาเป็น E flat แล้วก็มาหา D D จะลงมาหา C ก็ต้องเรียกว่า D flat เห็นไหมครับว่าขาลงเรียกชื่อหนึ่ง ขาขึ้นเรียกอีกชื่อหนึ่ง พอเข้าใจไหมครับ ครูขอปิดหน้าจอนะไปดูคุยกับหนูก่อนจดทันไหมครับ ถ้าไม่ทันเดี๋ยวคุณครูให้ดูย้อนหลังอยู่แล้ว ไม่ใช่ปัญหานะ เออ อ่ะ คราวนี้ ดูนะ ไอ้ตรงเนี้ยครูส่งให้ไปในไลน์แล้วนะ ส่งไปให้ในไลน์เมื่อกี้แล้ว อันแรกแบบธรรมดา อันที่สองแบบที่หนูทำและเขียนส่งคุณครูว่าขาขึ้นเรียกอะไร ขาลงเรียกอะไร เข้าใจนะครับ ขาขึ้นชื่ออะไร ขาลงชื่ออะไร ครึ่งเสียงธรรมชาติ อี เอฟ ไม่มีนะ บี ซี ครึ่งเสียงธรรมชาติ ไม่มีนะครับ เนี่ยวันนี้เอาแค่นี้ให้รู้แล้วเข้าใจว่าสีดำบนลิ่มของคีย์บอร์ดหรือเปียโนเนี่ยมันชื่ออะไรเวลาเล่นเสียงขึ้นไปและเล่นเสียงลงมาชื่ออะไร เราต้องมองให้ออกทั้งสองแบบคือเป็นโดเรมีฟาซอลลาทีโดหรือเป็น C D E F G A B เนี่ยนะตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษกับภาษาไทยเนี่ยครับวันนี้ไม่น่ายากเนาะลองเขียนดูตามนี้แล้วก็ลองท่องตามนี้ดูแล้วพอเราเล่นกับคีย์บอร์ดก็ก็ได้เลยเราจะรู้เพราะเราเห็นแล้วว่ามันคือเสียงอะไรคือตัวอะไรเราสามารถเล่นมันได้นะอ่าวันนี้ใครสงสัยอะไรใครไม่เข้าใจตรงไหนครับถามได้เพราะเดี๋ยวหนูก็ลองเขียนและส่งให้คุณครูดูคุณครูจะได้เห็นว่าเราไม่เข้าใจตรงไหนหรือเข้าใจแหละแต่แบบเออยังสลับกับด้านอะไรกันอยู่คุณครูจะได้อธิบายเพิ่มเติมในคลิปหน้า โอเคนะครับ ลองทำดูลองทำดู นะ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วก็ส่งมาในอัลบั้มนะครับส่งมาในอัลบั้มอย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะครับชื่อ ห้องอะไร เลขที่อะไร ครูจะได้ใส่คะแนนได้ถูกนะครับ อืมโอเควันนี้เอาไว้เท่านี้ครับ